ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเฉลยแบบทดสอบเรื่องตัวประกอบของจำนวนนับกันนะคะ ข้อหนึ่ง หนึ่งเป็นตัวประกอบของจำนวนนับทุกจำนวนนะคะ ข้อนี้ ก็คือถูก เพราะว่า หนึ่งหารจำนวนนับทุกจำนวนลงตัวค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ตัวประกอบของยี่สิบมีห้าจำนวน ผิด เพราะว่ายี่สิบมีตัวประกอบหกจำนวนได้แก่หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ และยี่สิบค่ะ ข้อสาม ตัวประกอบเฉพาะของสิบแปดได้แก่สองและสาม ข้อนี้ถูกนะคะ เพราะว่า สิบแปดมีตัวประกอบทั้งหมดคือหนึ่ง สอง สาม หก เก้า และสิบแปด แต่ว่าตัวประกอบของสิบแปดที่เป็นจำนวนเฉพาะก็คือสองและสาม ข้อสี่ จำนวนเฉพาะคือจำนวนนับที่มีตัวประกอบจำนวนเดียว ข้อนี้ผิดนะคะ เพราะว่าจำนวนเฉพาะคือจำนวนนับที่มีตัวประกอบสองตัวคือหนึ่งและตัวมันเองค่ะ ต่อไปข้อห้านะคะ สามสิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะ ข้อนี้ถูกต้องนะคะ เพราะว่า สามสิบเอ็ด มีตัวประกอบเพียงสองตัวคือหนึ่งและตัวมันเอง ข้อหก จำนวนเฉพาะที่น้อยที่สุดคือสอง ข้อนี้ก็ถูกต้อง เพราะว่าหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ดังนั้นสองจึงเป็นจำนวนเฉพาะที่น้อยที่สุดค่ะ ข้อที่เจ็ด ตัวประกอบร่วมของสิบสี่และยี่สิบเอ็ด มีเพียงจำนวนเดียวคือเจ็ด ข้อนี้ผิดนะคะ เพราะว่า ตัวประกอบร่วมของสิบสี่และยี่สิบเอ็ด มีสองตัวคือหนึ่งและเจ็ดนะคะ ก็คือจำนวนที่หารลงตัวทั้งสิบสี่และยี่สิบเอ็ด ข้อแปด หรมของแปดและสิบสองคือสี่ ข้อนี้ถูกต้อง เพราะว่าสี่ เป็นจำนวนนับที่มากที่สุดที่หารได้ทั้งแปดและสิบสองลงตัวค่ะ อ่า และข้อเก้ามันซ้ำกันนะคะ ก็ข้ามมาที่ข้อสิบ สี่สิบสอง แยกตัวประกอบได้เป็นสองคูณสามคูณเจ็ด ข้อนี้ถูกต้อง เพราะว่า สี่สิบสอง มาจากหกคูณเจ็ด แล้วหกสามารถแยกออกมาเป็นสอง อ่า เดี๋ยวนะคะ อ่า หกสามารถแยกออกมาเป็นสองคูณสาม ดังนั้นก็แยกตัวประกอบออกมาได้เป็น สองคูณสามคูณเจ็ดนะคะ ก็คือเขียนในรูปที่ทุกจำนวนเป็นจำนวนเฉพาะค่ะ อ่ะ ตอนนี้นักเรียนก็คงจะรู้คะแนนของตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็คงรู้แล้วว่าเราผิดข้อไหนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ